ต้มปลามาตัวเดียวนะคะ อยากซื้อกับข้าวเพิ่มหนึ่งอย่าง เดี๋ยวจะเลือกดูว่าจะซื้ออะไร
จ้า ซื้อเลย
อ๋อ ถั่วสวยมากเลย กำเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
อ๋อ ไปตำเนาะ ตำตาแซ่บ ถั่ว กุนเชียงก็ 20 แล้วคะ
จ้า 20 ค่ะ
อันนี้ 10
อันนี้ 10 บาท ถุงละ 10 บาทจ้า
10 บาท
จ้า อันนี้ 10 บาท ข้าวต้มหมู อันนี้
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ข้าวต้มหมูค่ะ
ใส่ข้าวกับ
เป็นหมูผัดใส่ถั่วเหลือง
อ๋อ มันออกหวานไหม
ไม่ค่ะ
มันเป็นคล้ายๆ อาหารแบบเป็น จ้า ทานเป็นข้าวได้ใช่ไหม
จ้า ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ 20 บาท
อันนี้ 20 ค่ะ
อันนี้ก็ 20 เหรอ
อันนี้ 25 ค่ะ
อ๋อ 25 จ้า ใหญ่มากเลยเนาะเนี่ย จ้า อ๋อ 25 บาทแบบ จ้า บึกเลย
บึกเลยค่ะ
บึกเลยนะ
จ้ะ
อันนี้ก็ 20
จ้า
เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะพี่เนี่ย
จ้า
อันนี้ปลาร้าบองเหรอ
ปลาร้าบองสุกแล้วค่ะ 20 ค่ะ
โอ้ ใหญ่มากเลยอ่ะ
จ้า
โอ้ สงสัยต้องซื้อกลับบ้านละ จ้า ปลาร้าบอง เอาปลาร้าบองหนึ่งอัน
จ้า ได้ค่ะ
ปลาร้าบองหนึ่งอัน ปลาร้าบองหนึ่งอัน จ้า เอาไข่ปลาหนึ่งอัน
ได้ค่ะ
เอาถั่วหนึ่งกำ
ได้ค่ะ teacher
Teacher จะมาซื้อถุงเดียวนะเนี่ย teacher บอกมาซื้อถุงเดียวนะ โอ้ ปรากฏว่าเห็นแล้วอยาก
จ้า อยากชิมใช่ไหมคะ
ใช่ อยากชิมอะว่าไอ้ข้าวต้มหมูมันเป็นอย่างไร
จ้า ได้ค่ะ
โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบอร่อยมากเลย
จ้า
มันน่าอร่อย นี่ 20 แล้วคะ
จ้า 20 ค่ะ
โอเค อันนี้ อันนี้อะไร
เป็นคั่วไก่ค่ะ
อ๋อ ใส่ผัก เอาคั่วไก่อันหนึ่ง
จ้า ได้
กูล่ะ มีเงินพอให้เพิ่นบ่ได้เนี่ย บ่ สิมาซื้อไป สิมาซื้อ 20 บาท ซื้อไปเต็มเลยกี่บาทคะ จ้า แม่ค้าคิดดูเลยค่ะ
2 4 6 8 ค่ะ 80 บาท
80 บาท โอ้ มีสแกนด้วยเนาะ
จ้า มีสแกนค่ะ
สงสัยจะได้สแกน เพราะว่า
จ้า ได้ค่ะ
เตรียมมา 20 บาท มาซื้อสัก 80 เลยอะ
ได้เลยค่ะ